สวัสดีครับ นักเรียนทุกคน เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ และเช่นเคย ในคลิปวิดีโอนี้มีทั้งสาระ ความรู้ที่พร้อมให้นักเรียนเข้ามาศึกษา ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้ว เราไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ ลุย การที่งานนำเสนอของเราจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่นั้น ต้องอาศัยปัจจัยและองค์ประกอบหลายอย่างมาผสมผสานกัน เช่น การวางแผนงาน การออกแบบ การเตรียมข้อมูล ความรู้ในการจัดวางโครงสร้างสไลด์ ซึ่งความรู้เหล่านี้นักเรียนจะได้ศึกษาในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 และ 4 ต่อมานะครับ ความหมายและหลักการในการเตรียมงานนำเสนอ ความหมายของการนำเสนอข้อมูลนะครับ การนำเสนอข้อมูลคือการบรรยายข้อมูลที่ต้องการสื่อสารให้ผู้ฟังได้รับรู้ เช่น นักเรียนอาจจะออกไปรายงานหน้าชั้นเรียนนะครับ หรือการที่ครูบรรยายข้อมูลเกี่ยวกับการเรียนรู้ให้นักเรียนได้ฟังนะครับ โดยการนำเสนอข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ เราอาจจะใช้อุปกรณ์หรือสื่อต่างๆ มาประกอบการนำเสนอเพื่อเพิ่มความน่าสนใจ เช่น การนำเสนอผ่านเครื่องรับโทรทัศน์ เครื่องคอมพิวเตอร์ หรือเครื่องโปรเจคเตอร์ เป็นต้น ต่อมานะครับ หลักการเตรียมงานนำเสนอ ซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่ 3 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ 1. เตรียมข้อมูลที่ต้องการนำเสนอ อันดับแรกให้ร่างข้อมูลและเขียนแนวทางในการนำเสนอขึ้นมาก่อน เช่น การร่างหัวข้อและรายละเอียดที่ต้องการนำเสนอ หลังจากนั้นควรตรวจสอบด้วยว่าผู้เข้ารับฟังการบรรยายของเราเป็นใคร จะได้เตรียมข้อมูลให้เหมาะสมกับวุฒิภาวะของผู้ฟังให้มากที่สุด 2. ครับ การวางโครงร่างสไลด์ หลังจากเตรียมข้อมูลแล้ว ให้นำชื่อหัวข้อและรายละเอียดที่ร่างไว้ มาจัดโครงร่างและวางลำดับสไลด์ โดยการกำหนดจำนวนสไลด์อย่างคร่าวๆ แล้วจึงวางแผนว่าในสไลด์แต่ละแผ่นควรมีเนื้อหาอะไรบ้าง ขั้นตอนที่ 3 สร้างงานนำเสนอ นำข้อมูลและโครงร่างที่วางแผนไว้ มาสร้างงานนำเสนอด้วยโปรแกรม Microsoft powerpoint โดยให้ใส่เนื้อหาลงบนสไลด์ตามโครงร่างที่เตรียมไว้ และนี่ก็คือความหมายและหลักการเตรียมงานนำเสนอ หวังว่านักเรียนทุกคนจะนำไปประยุกต์และปรับใช้กันนะครับ และพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ